ฮัลโหล วันนี้เสนอเมนูตำบักต้อง <laughs> ตำเองกินเอง เออ นักเลงพอ อย่าได้รีรอ จัดไป อืม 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 กินวันนี้ <coughs> คลี่วันนี้ ไม่มีอะไรมาก พริกสด น้ำตาลทราย กระเทียมนิดหน่อย ตำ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  รวมกัน เสร็จปุ๊บ เอากระท้อนมา สับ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  เด็ดบักต้องมาจากต้นเลยจ้ะ สดๆจ้ะ และทำการยัดลงไปในครก เสร็จแล้ว ยั่ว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  เติมน้ำปลาร้าลงไป แค่นี้ เทใส่จาน อร่อย แซ่บ <laughs>